นอกจากที่เราเห็นสถานการณ์การโจมตีด้วยการใช้กำลังทางทหารแล้วเนี่ยจริงๆเรายังมีสงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นสงครามผสมหรือที่เรียกว่าสงครามไฮบริดเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็มีเบื้องลึกของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ สำนักข่าว Deutsche Welle ของเยอรมันนะครับเขารายงานตรงนี้นะครับเขาบอกว่าย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนมีเหตุการณ์3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันในช่วง1สัปดาห์นะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์ก็คือมีเครื่องบินขนส่งสินค้าโลจิสติกของเยอรมนีอย่าง DHL เนี่ยประสบอุบัติเหตุตกที่ลิทัวเนีย สายเคเบิลใต้น้ำ2เส้นได้รับความเสียหายในทะเลบอลติกแล้วก็เหตุการณ์ที่3คือคารินจอร์เจสคูนักเคลื่อนไหวฝ่ายขวาที่นิยมรัสเซียเนี่ยคว้าชัยชนะการเลือกตั้งครั้งแรกของโรมาเนียในการเลือกตั้งประธานาธิบดีโรมาเนียนะครับเขาบอกว่านักการเมืองแล้วก็หน่วยข่าวกรองตะวันตกหลายคนเนี่ยสงสัยว่ารัสเซียเนี่ยอยู่เบื้องหลัง3เหตุการณ์ดังกล่าวนี้แม้จะยังไม่มีเหตุการณ์พิสูจน์หรือเปิดหลักฐานใดๆออกมานะครับที่สนับสนุนข้อสงสัยดังกล่าวแต่เขาบอกว่าสงครามแบบไฮบริดเนี่ยที่รัสเซียอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็ก่อให้เกิดอันตรายมาโดยตลอดผู้เชี่ยวชาญก็เตือนว่าอันตรายดังกล่าวเพิ่มขึ้นอย่างมากนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนเต็มรูปแบบในปี 2022 สงครามไฮบริดคืออะไร Hybrid warfare หรือสงครามที่เรียกว่าสงครามลูกผสมนะครับหมายถึงการขยายขอบเขตปฏิบัติการทางทหารให้ครอบคลุมถึงการจารกรรมการก่อวินาศกรรมการโจมตีทางไซเบอร์รวมไปถึงการแทรกแซงการเลือกตั้งการโฆษณาชวนเชื่อและการเผยแพร่ข้อมูลเท็จที่ทำให้ศัตรูอ่อนแอและก็ไร้เสถียรภาพนะครับผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ารัสเซียได้ขยายการทำสงครามลูกผสมหรือสงครามแบบไฮบริดเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไล่เรียงกันอย่างนี้นะครับ hybrid warfare หรือสงครามแบบลูกผสมเนี่ยมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะครับที่เขารายงานออกมานะครับอันที่1คือเรื่องของการจารกรรมนะครับ สำนักข่าว Deutsche Welle ของเยอรมันเนี่ยเขาบอกว่านับตั้งแต่ปี 2022 ประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยได้มีการขับไล่เจ้าหน้าที่ทูตรัสเซียออกไปประมาณ500คนหน่วยข่าวกรอง MI5 ของอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าในจำนวน500คนนี้เนี่ยมีอย่างน้อย400คนที่เป็นสายลับนะครับสถานทูตและสถานกงสุลหลายแห่งของรัสเซียมีรายงานว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารและก็เทคโนโลยีจารกรรมที่ล้ำสมัยแม้จะมีข้อพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแต่หน่วยข่าวกรองตะวันตกก็เลือกที่จะไม่เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสถานทูตและก็สถานกงสุลของรัสเซียเนี่ยแม้จะอยู่ในประเทศต่างๆก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นดินแดนของเขานะครับแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปหน่วยข่าวกรองของประเทศเนเธอร์แลนด์ออกมาเตือนว่ารัสเซียเนี่ยกำลังจัดเตรียมเอกสารปลอมให้กับสายลับของตนนะในการลักลอบนำเอกสารเหล่านี้เนี่ยเข้าไปในองค์กรต่างๆของฝ่ายตะวันตกนะโดยปลอมตัวเป็นนักธุรกิจนะครับ มีรายงานข่าวที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการจารกรรมของรัสเซียถูกเปิดเผยออกมาเป็นประจำนะครับมีรายงานบางชิ้นพูดถึงการที่กองทัพเยอรมันเนี่ยพูดเกี่ยวกับระบบขีปนาวุธทอรัสนะครับของเยอรมันบางรายการพูดถึงโดรนรัสเซียที่มีการสอดแนมฐานทัพอากาศแล้วก็เขตอุตสาหกรรมในยุโรปนะครับรายงานบางฉบับก็มุ่งเน้นไปที่ข้อสงสัยเรือที่ทำการวิจัยบางลำอยู่ในทะเลตอนเหนือของยุโรปว่าสงสัยว่าจะเป็นเรือจารกรรมนั่นเองอันต่อมาข้อที่2คือเรื่องของการก่อวินาศกรรมนะครับรายงานบอกว่าไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานว่าเรือบรรทุกสินค้าของจีนซึ่งมีกัปตันชาวรัสเซียเนี่ยได้ทำการลากสมอเรือลงไปในพื้นทะเลแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับเคเบิลใต้น้ำ2เส้นในทะเลบอลติกนะครับเหตุการณ์นี้คล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี 2023 เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้วคลังสินค้าในลอนดอนที่ใช้จัดเก็บอุปกรณ์ที่จะส่งให้กับทางยูเครนเนี่ยถูกวางเพลิงในเดือนกรกฎาคมวัสดุที่กำลังจะส่งไปให้กับทางยูเครนเนี่ยเกิดไฟไหม้นะครับที่ศูนย์โลจิสติกของ DHL ในเมืองไลป์ซิกประเทศเยอรมันก็เชื่อกันว่าการก่อวินาศกรรมของรัสเซียมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีเหล่านี้นะครับแล้วก็ยังมีกรณีอื่นๆอีกมากจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อพิสูจน์นะครับแต่หน่วยข่าวกรองของยุโรปก็เตือนว่าการก่อวินาศกรรมและวางเพลิงที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดขึ้นในสหภาพยุโรปแล้วก็ในสหราชอาณาจักรนะครับอันที่3คือการโจมตีทางไซเบอร์อันนี้เราก็คุ้นกันนะครับสำนักงานความปลอดภัยของข้อมูลกลางของเยอรมันเนี่ยเตือนถึงความเสี่ยงจากกิจกรรมไซเบอร์สเปซที่สูงกว่าที่เคยเป็นมาเลยนะครับการจารกรรมและการก่อวินาศกรรมออนไลน์เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก่อนที่รัสเซียจะโจมตียูเครนกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียมีการเคลื่อนไหวอย่างมากในเยอรมนีนะครับมีการจารกรรมทางไซเบอร์และก็การโจมตีด้วย ransomware นะเพื่อหาประโยชน์ทางการเงินแล้วก็ตรงนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนเลยนะครับหน่วยงานของเยอรมันอันนี้เขาเตือนว่าจำนวนการโจมตีที่เรียกว่า DDoS เนี่ยโดยแฮกเกอร์ของรัสเซียเนี่ยเป็นการโจมตีเพื่อทำให้เซิร์ฟเวอร์มีปริมาณข้อมูลที่สูงเกินไปจนทำให้เกิด overload แล้วก็แฮกเกอร์ก็มุ่งเป้าที่การเจาะระบบเครือข่ายของบริษัทแล้วก็องค์กรต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอันต่อมาครับคือเรื่องของการสร้างข้อมูลเท็จหรือการโฆษณาชวนเชื่อนะครับบอกว่าเป้าหมายอีกประการหนึ่งของสงครามแบบไฮบริดนี่ก็คือการโน้มน้าวความคิดของประชาชนในประเทศเป้าหมายนะครับข้อมูลเท็จหรือเรื่องราวที่สนับสนุนรัสเซียหรือต่อต้านยูเครนเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะครับบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับในช่วงต้นปี 2024 กระทรวงการต่างประเทศของเยอรมันได้เปิดเผยถึงข่าวปลอมของรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับจำนวนผู้ใช้บัญชีในโซเชียลมีเดียปลอมถึง 50,000 บัญชีนะที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จแล้วก็ความคิดเห็นที่สนับสนุนรัสเซียบนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับขณะเดียวกันก็เชื่อมโยงไปที่สำนักข่าวปลอมที่เผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อของรัสเซียนะครับ อันที่5นะครับคือเรื่องของการแทรกแซงการเลือกตั้งแล้วก็แทรกแซงกระบวนการทางการเมืองนะครับเขารายงานว่าเป้าหมายอีกประการหนึ่งของการทำลายเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศเป้าหมายเนี่ยโดยการเสริมความแข็งแกร่งให้กับพรรคการเมืองและผู้สมัครที่ทำการหัวรุนแรงมีการให้เงินสนับสนุนทางการเงินแก่รัฐบาลเหล่านี้นะครับในช่วงเดือนเมษายนหน่วยข่าวกรองของสาธารณรัฐเช็กได้เปิดโปงเว็บไซต์โฆษณาชวนเชื่อ ที่มีชื่อว่า Voice of Europe นะซึ่งเชื่อว่าให้เงินสนับสนุนจากรัสเซีย เว็บไซต์ดังกล่าวถูกสงสัยว่าจ่ายสินบนให้กับสมาชิกรัฐสภายุโรปบางคนนะครับแม้ว่าสมาชิกรัฐสภายุโรปเนี่ยจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาก็ตาม หน่วยข่าวกรองของชาติตะวันตกกล่าวว่ารัสเซียมีอิทธิพลโดยตรงหรือทางอ้อมต่อการเลือกตั้งหลายสิบครั้งทั่วยุโรปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้สถานีวิทยุโทรทัศน์แล้วก็สำนักข่าวของรัสเซียเนี่ยรายงานว่ามีการผลิตคลิปวิดีโอผลิตข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือยูเครนการอพยพแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆโดยที่วิดีโอเหล่านี้ที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยบรรดาบล็อกเกอร์ในอเมริกาก็เอาคลิปวิดีโอเหล่านี้ไปเผยแพร่นะครับขณะที่การโจมตีแบบแฮกก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำรูปแบบผสมของสงครามผสมเช่นกันนะครับ มันเป็นการเกี่ยวข้องกับการแฮกนักการเมืองการแฮกข้อมูลของพรรคการเมืองแล้วก็หน่วยงานต่างๆเพื่อขโมยและเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นความลับนะครับบางครั้งรวมถึงการทำเอกสารปลอมไปด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเลือกตั้งของสหรัฐในปี 2016 นะแล้วก็การเลือกตั้งประธานาธิบดีของฝรั่งเศสในปี 2017 นะครับอันสุดท้ายนะครับเรื่องที่6นะครับก็คือเรื่องของการลอบสังหารบุคคลสำคัญนะครับอันนี้ก็อยู่ในหนึ่งของสงครามแบบ Hybrid warfare ด้วยนะครับการลอบสังหารบุคคลสำคัญก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เห็นได้จากในอดีตช่วงที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือการสังหาร อดีตผู้บัญชาการชาวเชชเนียในสวนสาธารณะของเบอร์ลินนะครับการโจมตีอเล็กซานเดอร์ เลวิเนนโกนะครับนักวิจารณ์ที่ชอบวิจารณ์รัสเซียนะครับในปี 2549 ความพยายามลอบสังหารเซอร์เกย์สคริปบานะครับสายลับสองหน้าของรัสเซียแล้วก็ยูเลียลูกสาวของเขาในปี 2561 ในอังกฤษนะครับในเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีรายงานข่าวรั่วไหลออกมาว่ารัสเซียวางแผนที่จะลอบสังหาร CEO กลุ่มผลิตอาวุธไลเมทัลของเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตรถถังแล้วก็ส่งอาวุธให้กับยูเครนนะแต่ทางรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวนะครับทีนี้ในช่วงท้ายนะครับสำนักข่าว Deutsche Welle เขารายงานว่าเราจะรับมือกับสงครามไฮบริดอย่างเงี้ยยังไงนะครับ เขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยดำเนินการใช้กลยุทธ์แบบสงครามไฮบริดนะทั่วทั้งยุโรปเลยนะครับ รัสเซียมีการใช้รูปแบบที่แตกต่างออกไปแล้วก็พัฒนาออกไปอยู่ตลอดเวลารูปแบบหนึ่งอาจจะปรับให้เหมาะกับรัฐหนึ่งรูปแบบหนึ่งอาจจะปรับให้เหมาะกับอีกรัฐหนึ่งนะครับมันเป็นการผสมผสานที่ใช้อยู่ตลอดเวลานะครับการโจมตีแบบหนึ่งอาจจะใช้ได้ในโปแลนด์แต่ใช้ไม่ได้ผลในเยอรมันการโจมตีรูปแบบหนึ่งอาจจะใช้ได้ผลในเยอรมันแล้วก็ใช้ไม่ได้ผลในฟินแลนด์นะครับเขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการโจมตีในรูปแบบต่างๆในวงกว้างในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับเราควรมีมาตรการยืดหยุ่นแล้วก็การตอบสนองต่อการโจมตีประเภทดังกล่าวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับก็ต้องเตรียมการรับมือนะครับนี่คือเรื่องของสงครามแบบไฮบริดที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากเป็นสงครามที่ใช้การโจมตีด้วยจรวดหรือขีปนาวุธการใช้กำลังทางทหารเนี่ยยังมีเบื้องหลังการโจมตีที่เกี่ยวข้องกับไซเบอร์พวกนี้มีผลต่อเศรษฐกิจการเงินแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานการดำเนินงานทางเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยโดยที่เราไม่รู้นะครับแต่ที่นี้เป็นเรื่องนึงที่ต้องจับตาดูนะครับเรื่องของสงครามแบบไฮบริดนั่นเองนะครับ